นี่ครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับเก้าเซนติเมตรสามสิบสองกับยี่สิบสองโชคชัยอาวุโสกว่าสิบปีครับยี่สิบกว่าไฟอ่ะเริ่มต้นขึ้นครับโอ้โหยืนเทียบกันแล้วเห็นชัดเลยครับ
โอ้ร้อยแปดสิบของโชคชัยว่าสูงเลยนะครับมาเจอร้อยแปดสิบเก้าของซาคาเรียมาดี้ครับ ก็อาจจะดูเสียเปรียบเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ปัญหาครับเดินเข้าใส่เลยครับโชคชัย ต่อยหมัดขวาไม่โดนครับซาคาเรียก็สู้ครับ
อ่า โอ้ดูจากทรงนี่โชคชัยมวยเข่าแน่ครับ เดินเข้าหาคอของซาคาเรียครับ อ่ะจิ้มซ้ายนำ
แหมมียกเข่าซะด้วยนะครับซาคาเรียครับยกแล้วก็มีขวางครับแหมถือว่าเป็นงานใช้ได้เลยครับ
ก็อยู่เวน่ามวยไทยครับเพราะฉะนั้น ซ้อมมาดีครับซาคาเรียโอ้แต่โชคชัยนี่เก่าจริงๆครับ ขวางขวางขวาง แม่ยังตีไม่ได้ครับ
ใช้หมัดสกัดนะครับซาคาเรียมาดี้ครับใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับเตะขวาดีครับลูกนี้โชคชัยถึงตัวไหมแต่ถ้าถึงแล้วก็เป็นเรื่องครับเกาะได้แล้วตีได้ไหมโอ้โหแกมีแอนครับ
น่าจะซ้อมปล้ำมาเหมือนกันแหละครับซาคาเรียมาดี้ครับ
อ่าถือว่ามาดีเลยครับไม่ใช่มาดี้ครับ
โอ้แต่
อ้าวโอ้โห
หมัดนำนี่ใช้ได้เลยครับโชคชัยโอ้ตีใส่โค้งข้างหลังเนี่ยครับ
อ่ามีปั๊มหลังครับโชคชัย โอ้จะถีบหน้าครับเจอหมัดขวาเข้าลำตัว
โอ้ยแข้งขวา
แทงเข่าขวาครับป้ายหน้าป้ายหน้ายังไง
โอ้ยยังไงครับซาคาเรีย <laughs> หันไปมองทีมงานเอาไงดีลูกพี่
ลูกพี่ก็บอกว่าเดินต่อไปก็เสียบดีครับ โอ้โหแต่ว่าโชคชัยนี่แกตื้อจริงๆ ถึงตัวครับปิดมายังตีไม่ได้ครับ
โอ้แค่สองนาทีเนี่ยครับ โอ้ซัดกันโอ้ยยังไงซาคาเรีย
เอาเอาเอา
โอ้
โอ้เจอจ่อล่างแล้วก็ไม่ค่อยดีครับ
โอ้ฐานล่างมีปัญหาหรือเปล่าโอ้เจอเสียบเข่าอีก กดกดมากดมาอืมเกือบไปครับ
แหมมีวูบมีวาบครับสักเรียมาดีเจอเข่าชุดนี้ครับต้องถอยเลยครับเตะขวามาครับยังมีแข้งขวาสกัดแต่ว่าแกตื้อจริงๆครับโชคชัยถึงตัวอีกแล้วครับ
โอ้ยดูปลายหน้าครับโอ้ขายฟันยางเลยครับ
อ้าวคายฟันยาง <laughs> แหมนี่เขาบอกว่ารู้มากครับสักเรียมาดีครับ
โอ้โหแม่แกถ่วงเวลาเห็นเห็นเลยครับ โอ้โหลูกพี่ครับเมดี้สตูครับ
โอ้โหเบดี้ ดุเลย <laughs> เอาไปต่อครับบีต่อครับแม่มวยมันช่องแปดครับมันๆแบบนี้นี่เอง รอครับโอ้โหเนี่ยลูกเตะซ้ายเตะหน้านี่ทำได้ดีนะครับสักเรีย
ขาแกยาวครับดูแล้วแกแทงนี่ถึงหน้าอกเลยครับแต่พอเข้าวงในนะครับดูโชคชัยสิครับ ตีหลังก็ตีครับตีหน้าก็ตีครับอ่ะเดินต่อ
คือได้อะไรก็เอาหมดเลยครับโชคชัยครับ เข้ามาป้ายหน้าโอ้เอาย้ายไปอยู่หลังเลยครับ
โอ้ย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 โอ้โหยกสองครับซากาเรียเอายังไงครับ
ต้นยกกรรมการก็เตือนนะครับอย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับ ล็อกคอมาได้ล็อกเป็นสามเหลี่ยมครับแหมยังตีไม่ได้ครับแหมกันดิ้นจริงๆครับซาคาเรีย อย่างว่าครับแรงต้นน้ำยังมี เข้าไปแทงเข่าซ้ายครับเจอหมัดขวาของโชคชัย แข้งขวามาอีกครับอืม
โอ้โชคชัยนี่มันจอมลงทุนจริง <laughs> นี่ครับพอคว้าได้ก็ ตีแบบนี้ครับเสียบแล้วคาไว้ครับ โอ้ยซากาเรียครับ เป่าปากแล้ว จับมาอีกรัดอีกกดมาโอ้โห อ้าวมีสู้เหมือนกันครับ
โอ้ลากมาดังใจนึกเลยครับโชคชัยครับพาไปไหนนี่แกไปด้วยเลยครับนี่จะพาไปเที่ยวร้อยเอ็ดเลยครับ ฮุกซ้ายลำตัวจิ้มขวาลำตัว
โอ้รัดสามเหลี่ยมครับรัดสามเหลี่ยมโอ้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 แม่ ต้องระวังครับต้องระวังครับ
<laughs> ทีมงานนี่ก็ชูมือรอเลยครับ
แล้วตัวสูงทั้งคู่ด้วยครับ โชคชัยรัดล่าง
โอ้บทบี้ขยี้ไปอย่างนี้ทำเป็นเล่นนะครับซาคาเรียมาดี้นี่หมดง่ายๆนะครับเพราะโชคชัยนี่ถึงตัวตลอดครับขวาคอได้มาแทงเข่ามาครับ อาวุธเหมือนไม่ค่อยมีน้ำหนักเลยนะครับซาคาเรีย
ก็พยายามจะแทงสวนนะครับแต่มันไม่แหมไม่แม่นยำพอที่จะสกัดโชคชัยได้ครับ
เนี่ยหมัดพืดว่าไปหมดเลยครับซาคาเรียครับโชคชัยมาถึงตัวครับ ล็อกมามาตีเข้าที่หลังครับ แม่แกไปเอียงข้างให้มันก็โดนสิครับแบบนี้ มองไปที่ทีมงานอีกแล้วครับซาคาเรียครับ
ไปไม่เป็นเลยครับเจอลูกตื้อของโชคชัยเข้าไปครับป้ายป้ายป้ายจะต่อยไม่ต่อยอ่ะรัดคอแหมกรรมการแยกซะก่อนครับ ถีบนำไปก่อนครับเสียบไม่โดนเนี่ยครับซากาเรียครับ แต่ของโชคชัยนี่มันโดนครับ
เนี่ยอย่าว่าครับหยอดกระปุกไปเรื่อยครับสลึงสองสลึงครับโชคชัยครับค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆถีบไม่โดนครับซาคาเรียโดนลำตัว โอ้โหเริ่มจะยกแข้งยกขาลำบากขึ้นเลยครับ
โอ้ดูคอตกแล้วครับซากาเรียครับเอาไงดีครับอ่ะโชคชัยเดินต่อครับจิ้มลำตัว พยายามจะฟันศอกสวนแต่มันไม่โดนครับซากาเรียมาดี้ อ่ะโชคชัยยังเดินต่อทีบโอ้ยฟันยางแทบจะหลุดจากปากครับซากาเรีย เอาอีกเอาหันหลังอีกแม่จะตีหน้าไม่ถึงครับ
พวกแกไปหันหลังนี้ไม่ได้นะครับเพราะโชคชัยนี่ตีได้ทุกมุมครับ ถีบขวาลำตัว แทงสวนมาก็ไม่โดน ถึงตัวอีกแล้ว โอ้แล้วคนมันเหนื่อยนี่ยิ่งไปกดคอ
ยกตัดสินครับ
ถึงตัวอีกแล้วถึงตัวอีกแล้วครับโชคชัยถึงตัวเททิ้งลงไป แหมยิ่งลุกยากอยู่ครับซาคาเรีย
โอ้โหเตะหลุดอ้าวแข้งขวาได้โชคชัยถึงตัว โอ้ถึงตัวยังไม่ได้ตีแค่รัดเอาไว้ครับ
โอ้สีหน้าแววตานี้หนักใจเห็นได้ชัดแล้วครับซาคาเรียครับแต่ว่ายังสู้ครับยังสู้อยู่ โอ้แต่ซ้ายดีครับเอ้า
อ้าว อ้าวไม่แน่นะครับ โอ้โอ้แต่แข้งขาแกยาวเก่งกาจโอ้ยเจอเสียบทีนี้ครับ
โอ้ไอ้ที่เตะมานี่หายเกลี้ยงเลยครับเจอเสียบไปทีเดียว โอ้หายใจยาวหายใจแรงนะครับยังไม่หมดนาทีแรกเลย
โดนอีกหรือเปล่ารัดอืมดิ้นหนีครับ อ่ะถีบไปก่อนครับโชคชัยกะ ค้ำมาถีบ รัดมา
โอ้โหแล้วดูครับถึงตัวนี่กดหน้าก่อนเลยครับโชคชัย แม่เหมือนจะมีเลือดด้วยแบบครับโชคชัย ยังเห็นไม่ชัดนะครับ
น่าจะโดนศอกของซาคาเรียเข้าไปครับโอ้ยโดนศอกครับ
ไปไม่ไปครับโอ้โห ง้างมาจากจังหารเลยครับมันไม่ร่วงได้ยังไง
โอ้ โอ้โอ้เอายังไงครับเอาชีวิตอยู่ที่ไหนทำอะไร โอ้งงครับซาคาเรียโอ้โชคชัยก็โดนเหมือนกันครับ
โอ้นี่ไปจูบศอกก่อนนะครับเลือดออกก็เลยสำเร็จโทษเลยครับ สะใจครับนี่ครับเข้าไปเช็คเรตติ้งกับแฟนๆ
โอ้โหนั่งหน้านอนหน้าผู้บรรยายเลยครับซาคาเรียมาดี้ครับ
อีกครั้งครับ โอ้โหเจอจังๆครับกกหูครับ วิงวิงแน่นอนครับแบบนี้
โอ้เต็มเลยครับ โอ้แล้วดูแกค่อยๆรูดลงมาครับ
โอ้โหเชือกสี่เส้นนี่รูดหมดเลยครับใช้บริการครบหมดทุกเส้นครับ
โอ้ครับดูไหลไหลไหลลงมาแล้วสุดท้ายครับ ก็นอนราบกับพื้นแต่โดยดีครับซากาเรียมาดี้จากตูนิเซียครับ
โอ้แต่ก็กว่าจะปราบพยศได้นี่ก็มาถึงยกที่สามนะครับสำหรับโชคชัยพรานยี่สิบหกครับ แหมสะใจครับ